สวัสดีครับ แล้วเราก็อยู่กันที่ประเทศ ญี่ปุ่น หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าผลงานเพลงของพวกเราเนี่ยมันเป็นงานที่เข้าถึงยาก แล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าเป็นงานเฉพาะกลุ่ม แต่อยากจะบอกว่ามันเป็น New Music ที่น่าสนใจแล้วก็น่าค้นหามากๆ ถ้าทุกคนได้ลองฟังแล้วเนี่ยอาจจะหลงรักอย่างพวกเราก็ได้ Mahidol Music Journey ใน อี พี นี้ผมจะพาทุกคนมาสัมผัสกับ New Music ไปพร้อมๆกับพวกเราวง TACETi Ensemble ที่ประเทศญี่ปุ่น ในงาน Bamboo Dialogues from Khaen to Sho สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอาจารย์โอ
ครับ ผมอาจารย์แม็กนะครับ
ก็พวกเราทั้งสองคนสอนอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลเนาะผมเครื่องมือเอกคือกีตาร์
ครับ ผมแซกโซโฟนครับ
ในครั้งนี้เราเดินทางมาในนามของวง TACETi Ensemble ที่ประเทศญี่ปุ่นนี้เพื่อทำโครงการ Bamboo Dialogues from Khaen to Sho ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย แล้วก็โครงการในครั้งนี้เนี่ยเราได้ทำไปที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ในวันที่
ใช่
สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา วงดนตรีที่เราเลือกที่จะให้มาร่วมด้วยเนี่ยชื่อว่า Kul-Gänte Ensemble ก็จะเป็นนักดนตรีญี่ปุ่น สาม คน แล้วก็วันที่เนี่ย สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ แล้วก็เดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อมาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองคานาซาวะแล้วก็เมืองโคมัสึนอกเหนือจากพวกผมสองคนแล้วก็มีพี่ๆวง
ใช่
TACETi Ensemble อีกสองคนที่เดินทางมาร่วมกับเราในวันนี้ด้วย
อีก สองท่าน
สวัสดีครับหลุยครับ ก็เป็นนักแต่งเพลงนะครับ แล้วก็เป็นสมาชิกวง TACETi
ท่านสุดท้ายนี่
สวัสดีครับ มิกครับ นักดนตรี TACETi ตำแหน่งทรอมโบนครับ
พวกเราจะทำอะไรกันในทริปญี่ปุ่นรอบนี้กันบ้างไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่โตเกียวนะครับ ก็กำลังจะไปนิทรรศการที่ชื่อว่า Standing Pines
ตอนนี้เราอยู่กันที่ teamLab Planet นะครับ
ก็ teamLab Planet ก็จะเป็นพวกนิทรรศการที่เป็นภาพ visual เนาะก็จะใช้โปรเจคเตอร์ในการฉายเป็นหลัก จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกัน
ตามมาครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูงาน Future Relics ที่เทระดะ Art Complex กันต่อ
ศิลปินท่านนี้เป็นอาจารย์ของผมเองตอนที่ผมเรียนอยู่ที่อเมริกานะครับที่คอร์เนลนะชื่อมาริอันตี้พาปาเล็กซานดรีเล็กซานดรีเป็นชาวกรีกนะครับทำร่วมกับ partner ของเขานะครับชื่อเป้แลงนะครับมาจากสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งงานประเภทนี้เราเรียกว่า sound installation ศิลปะการจัดวางหรือว่าการสร้างแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยทำให้มันเป็นศิลปะขึ้นมา collection set นี้ของ Marianthi เนี่ยเขาตั้งชื่อว่า Future Relics นะครับมีแนวคิดมาจากการเอา ancient artifact นะครับก็คืออุปกรณ์โบราณกับ
อือฮึ
advanced technology ซึ่งก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยี ล้ำสมัยมารวมกันแล้วพยายามจะสื่อว่าไอสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นของเก่าในไม่ช้า ก็คือเทคโนโลยีที่เรามีกันทั้งหมดเนี่ยมันจะค่อยๆกลายไปเป็นของเก่า ซึ่งการที่จะทำได้นั้นเนี่ยเขายึดหลักการอันนึงทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า kinetic art นะครับคราวนี้ kinetic art เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของ movement ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยอาจจะหมุนซ้ายผมหมุนซ้ายผมหมุนขวาอย่างเงี้ยมันก็จะมีเสียงที่มี default ที่ไม่เหมือนกัน แล้วเราลองมาดูภาพนี้เขาใช้มอเตอร์ในการหมุนนะครับ มอเตอร์มันจะหมุนช้าๆทำให้เสียงระฆังตรงนี้เนี่ยมันไปแตะกับเหล็ก แล้วก็เกิดเสียง แล้วมันก็จะมีอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะ ถ้าเราลองไปดูตรงนี้ ที่จานลำโพงจาก speaker จากลำโพงที่เราใช้กันอยู่ทุกวันลำโพงตรงนี้มันถูกขึงด้วยเส้นเอ็นที่ค่อย ๆ ดึงด้วยการใช้มอเตอร์หมุนเพราะนั้นมันจะมีเสียงแค่แบบว่า delicate มาก ๆ แบบสำหรับแฟนศิลปะนะผมอาจจะดูเนิร์ดไปนิดนึงแต่ว่าอันนี้อันนี้คือผมผมมีความสุขมากในการที่มาดูงานเหล่านี้
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองคานาซาวะกันแล้ว ก็อยู่ที่ฮออิชิกาวะองกาคุโด ซึ่งเป็นฮอคอนเสิร์ตหลักของเมืองคานาซาวะซึ่งวันนี้เราก็จะมาซ้อมกันที่นี่พร้อมกับวง Kul-Gänte อีก สาม ท่าน บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับ
วันนี้นะครับที่เราซ้อมกันก็ผมรู้สึกว่าศิลปินทั้ง สาม ท่านจากทางญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็น professional มากๆ แล้วก็จัดสรรเวลาอย่างยอดเยี่ยมทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีมาก เสียงเพราะมากๆ
คือปัญหาเนี้ยไม่มีเนาะแต่ว่าชอบโปรแกรมมากเพราะว่ามีความหลากหลายมากคือมีทั้งเพลงของคนญี่ปุ่นมีทั้งเพลงของคนไทยมันทำให้สนุกมากแล้วคืออันนี้ก็เป็นรอบที่สองที่เราเล่นเราเล่นไปแล้วรอบหนึ่งที่ไทยแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามั่นใจขึ้นแล้วก็อยากเล่นอีกเดี๋ยวมีเล่นอีกสองรอบ
เดี๋ยวเรามีคอนเสิร์ตที่คานาซาวะแล้วก็โคมาสึเหมือนที่ได้บอกไป จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปกินข้าวกับศิลปินชาวญี่ปุ่นเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเมืองรอบๆว่าคานาซาวะเนี่ยเมืองเป็นยังไงบ้าง ก็ถ้าเทียบกับเมืองโตเกียวมันก็จะเป็นเมืองที่เงียบกว่าเนาะเงียบกว่าเยอะ
เงียบเงียบกว่าเยอะ
แล้วก็พวกการจราจรอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้แออัดเท่าที่โตเกียวเนาะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วกันที่มันสบายดีเหมือนกัน
ใช่ เท่าที่ research มาก็คือคานาซาวะเนี่ยอยู่ใกล้ทะเลใช่
อยู่ติดทะเล
เพราะฉะนั้นของขึ้นชื่อของเขาเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกปลาซูชิซาชิมิอะไรพวกนี้เลยเจอกัน
ใช่ เจอกันครับ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่คานาซาวะ Station นะครับกำลังเดินทางไปที่เมืองโคมัตสึเพื่อซ้อมการแสดงและทำการแสดงในวันนี้ครับ ที่ฮอลล์อะไรเอ่ย
ชื่อฮอว่าโซระทูโคโดโมอิฮงการฮอครับ อยู่ที่เมืองโคมัตสึเนาะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีพวกเราวง TACETi Ensemble มีวง Kul-Gänte Ensemble แล้วก็ศิลปินรับเชิญ เป็นศิลปินจากเมืองโคมัตสึมาเล่นแจมในคอนเสิร์ตนี้ด้วย โอเค บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปติดตามกันดู จะเก็บภาพมาให้ดูเนาะ เจอกันครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงเมืองโคมัตสึกันแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ถ้าสังเกตดูรอบๆ เมืองโคมัตสึก็จะค่อนข้างเงียบกว่าเมืองคานาซาวะหน่อย แต่เมืองน่ารักมาก ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่แสดงคอนเสิร์ตของเรา โอเค ก็เสร็จไปแล้วกับคอนเสิร์ตแรก เหนื่อยมาก
มากครับ
เหนื่อยจริง <laughs> ด้วยความที่มันมี สอง ช่วงเนาะ แล้วก็มันช่วงละประมาณ หกเจ็ด เพลง รวมกันก็ประมาณชั่วโมง สอง ชั่วโมงแต่ก็รู้สึก
ใช่
happy มาก เพราะว่าคนดู feedback ดีมาก
ดีมากดีมาก
เพราะว่าคนญี่ปุ่นดูสนใจ New Music ที่นี่มาก แบบเวลาเราเล่นเครื่องใหม่ๆ ใช่ไหมแบบเราหยิบเครื่องเล่นใหม่ๆ
ใช่
อะไรขึ้นมาทำเสียงอะไรแปลกๆ นี่คือเขาแบบมี reaction ตลอด ก็เป็นคอนเสิร์ตที่ที่ค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็ดี
ผมบน คือตอนแรกเราเราเรากังวลด้วยซ้ำว่าเออเนี่ย New Music สำหรับพวกเขาจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่า
อืม
เราไม่เคยมาเล่นเมืองนี้มาก่อนเนาะเราเลยไม่รู้ว่า
ใช่ใช่
New Music ของของเขาเนี่ยเขาจะโอเคไหมเสียงจะเป็นยังไงเขาจะ happy ไหมหรือไม่ happy แต่ว่า feedback หลังจากนั้นเนี่ยตอบรับอย่างดีเนาะเขามาสนใจเขามาสอบถามว่าเออเครื่องดนตรีนั้นคืออะไรเสียงนั้นคืออะไรโอ้โหคือก็คุยกันสนุกเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ ยังเหลืออีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่คานาซาวะที่ museum เนาะ
ครับ
เจอกันครับ
เจอกันครับ
สวัสดีครับ อันนี้เราก็มาอยู่ที่ twenty-first Century Museum ที่คานาซาวะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นโชว์วันสุดท้ายของพวกเรา TACETi แล้วเนาะ บรรยากาศฮอลคร่าวๆ ฮอดีมากเหมือน Black Box Theater ที่มหาลัยเราเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เพิ่งเล่นคอนเสิร์ตกันเสร็จเนาะทุกคนเป็นไงกันบ้าง
เหนื่อยครับ แต่สนุกมาก เยี่ยมเยี่ยมสุดยอด
คอนเสิร์ตวันนี้ที่จริงไม่ได้ยาวมากเนาะแล้วก็หลังจากคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็มี panel discussion นิดหน่อยเพื่อคุยเกี่ยวกับเรื่องดนตรีเนาะซึ่งเราก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของดนตรี ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นมันอาจจะยังไม่ใช่เรื่องที่ที่แพร่หลายมากในในไทย
ก็ contemporary music scene ในไทยเนาะมันก็กำลังขับเคลื่อนอยู่ด้วยคนรุ่นใหม่นะครับ เรามีคนรุ่นใหม่ มีนักแต่งเพลงคนใหม่ๆ มี performer ที่เก่งขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับหลายหลายหลายสิบปีที่แล้ว มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ต้องทำกันต่อไปครับ ทุกคนมีความชอบความหลากหลายที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น contemporary music เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนนะครับความคิดของคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ช่วยๆกันสนับสนุนต่อไปครับ
ก็อันนี้ก็มาอยู่กับวง Kul-Gänte Ensemble นะครับ ก็เป็นแขกรับเชิญชาวญี่ปุ่นที่เราทำ exchange collaboration กันในครั้งนี้ How do you feel about the things that we do exchange concert together between Thailand and Japan?
I'm very glad uh, to collaborate this time with uh, TACETi Ensemble and uh, young Thai musicians. Thailand, there are so many uh, talented young musicians, and very glad, and it's a great honor for us to collaborate with them. And I hope we can continue this collaboration. Thank you.
Yeah, and I think that like we as a TACETi Ensemble really enjoy working with you guys and maybe two of you.
Yes, uh, it's very interesting for me and new experience um, because I live uh, in province of Japan.
Mm-hmm.
I don't have chance to do music with as a guitarist.
Mm.
So it's very good for me uh, that I make ensemble and music with you, with good guitarists like you, and
Thank
<laughs> and new music, contemporary music also.
Mm.
I have now new new connection
Mm.
With Thailand and with uh, good musician from Thailand. So uh, I want to keep it.
Yeah, yeah,
This collaboration is very, very interesting for me and exciting.
yeah, yeah. Yes, exciting.
Thank you.
And can you talk a bit about the the new music scene in in Japan?
Of course, in Japan, of course, uh, there are so many people who like classic mu- classical musical,
Mm-hmm.
and some of them uh, like new music,
Mm.
but s- not so much. I think here, Ishikawa Prefecture and Kanazawa, they are traditional music.
Mm.
I hope some of them uh, like uh, contemporary music, so we always play contemporary music. And uh, this time we made a co- collaboration with uh, TACETi Ensemble and Thai musicians.
Mm. Yeah.
So I think contemporary music, it uh, connects so many people and country in the world. So I hope uh, continue uh, the, this collaboration.
Yeah. Yeah, like yesterday that you and Piyawat talked during our concert in in Komatsu.
Ah, yeah, yeah.
So I think this is so great because we can working with living composers
Mm-hmm.
and also living performers like
Mm-hmm.
like you guys. So by working with living people,
Uh.
I think like it is can expand our creativities, our connections, and the our capability to doing things more than we can. I mean, our ensemble, TACETi Ensemble, cannot come here without you guys. So this is a very good thing for this collaboration, I think. Thank you so much.
ขอบคุณครับ
อันนี้เราก็มาอยู่ที่สนามบินนาริตะกำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยกันแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรามาจนถึงตอนนี้ ทั้งหมดคลิปนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่วง TACETi Ensemble แล้วก็ Mahidol Music Journey เนี่ยได้นำมาฝากทุกคน ถ้าใครสนใจ New Music มากขึ้น พวกเราก็ยังคงจะทำงาน New Music ต่อไปเนาะ ก็ถ้าทุกท่านสนใจแล้วก็อยากจะติดตามผลงานพวกเราว่าพวกเราจะกำลังจะทำอะไรกันบ้างกำลังจะเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ยสามารถติดตามเราได้ที่ Facebook TACETi แล้วก็ YouTube Channel TACETi Ensemble ครับ
และในครั้งหน้านะครับ พวกเราสองคนจะพาทุกคนไปดูอะไรอีก หรือพาไปที่ไหนกันอีกเนี่ย ก็สามารถติดตามได้ในช่อง Mahidol Music Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเยอะๆนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอจากพวกเรากัน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน